หลวงพี่กระติ๊บ ตอนคิงเป็นไผ อากาศบนดอยกองข้าวปีนั้นมันบาดลึกเข้าไปถึงไขกระดูก ยามเช้าไอหมอกจะปกคลุมไปทั่วทั้งยอดดอย น้ำค้างฉ่ำชุ่มตามยอดหญ้า หลายๆคนบ่นเสียดายว่าปีนี้ทำไมถึงไม่มีแม่คะนิ้งให้ชื่นชม อากาศจะเย็นเยียบขนาดไหนก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับชิตมาโรภิกขุ นักบวชสัญชาติอเมริกันท่านนี้ หลวงพี่สตีฟหรือหลวงพี่กระติ๊บเป็นอีกชื่อที่พวกสามเณรใช้เรียกขาน เพราะท่านชิตมาโรจะชื่นชอบข้าวเหนียวจิ้มแจ่วบองเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ชิตมาโรมีความหมายว่า ผู้ชนะแล้วซึ่งมาร เป็นชื่อท่านพระอุปัชฌาย์มอบให้ใช้แทนชื่อตัว แต่พวกเราจนถึงท่านเจ้าสำนักมักจะเรียกว่าท่านกระติ๊บตามอารมณ์ขันของท่านเจ้าสำนัก หลวงพี่กระติ๊บเป็นอเมริกันที่สนใจเรื่องพุทธศาสนามาตั้งแต่วัยรุ่น ก่อนจะมาเมืองไทยก็ได้เคยศึกษาภาษาไทยมาบ้างแล้ว จากเพื่อนนักเรียนคนไทย อีกทั้งท่านยังได้บวชที่วัดป่าทางภาคอีสาน จำพรรษาอยู่แถบนั้นถึง 2-3 ปี เรื่องภาษาและวัฒนธรรมพื้นเมืองจึงไม่เป็นปัญหาสำหรับท่านนัก หลวงพี่กระติ๊บทิ้งพวกเราหนีขึ้นไปปีกวิเวกบนดอยได้3 วันแล้ว เพิ่งจะกลับมาเมื่อเช้านี้เอง กลับมาด้วยอาการแปลกไปจากเดิม จะเหลียวซ้ายแลขวา จะนั่งจะยืนดูสำรวมผิดมนุษย์มนาเหมือนหุ่นยนต์บังคับถ่านอ่อนยังไงอย่างนั้น เณรผายชาวไทยใหญ่กระซิบกับเพื่อนๆว่า อาจารย์กระติ๊บท่านบรรลุแล้ว ทะลุอีหยังทะลุถ้ำบ่อ จ่อยน้อยจากขอนแก่นถามด้วยความสงสัย บักปอบทะลุถ้ำบ้านมึงตี คราวนี้ไทยใหญ่ใส่สำเนียงขอนแก่นชัดเปรี้ย สายๆแดดอ่อนแทงทะลุยอดไม้ผ่านม่านหมอก เป็นเส้นสีทองทอดเฉียงลงตามพื้นดินงดงามเกินบรรยาย ท่านคิตมาโรก้าวลงจากกุฏิเจ้าสำนักด้วยอาการเนิบช้า ดูท่าถ้ามีหอยทากคานตัดหน้าท่าน ท่านคงหยุดให้หอยทากผ่านไปก่อนแน่ๆเป็นธรรมเนียมของพระป่าใครกลับจากปีกวิเวกหรือออกธุดงค์ต้องไปรายงานความคืบหน้าของการปฏิบัติ ติดขัดตรงไหนท่านก็จะชี้แนะต่อไป ถึงกุฏิท่านคิตมาโรก็เห็นสองสหายเจ้าพายกับเจ้าจ่อย คอยรับใช้จริงๆ คอยสืบข่าวนั่นแหละเป็นกฎของพระป่าอย่างหนึ่งคือจะไม่มีการไปนั่งจับกลุ่มคุยกันตามกุฏิ นอกจากจำเป็นหรือไปช่วยเพื่อนทำกิจบางอย่างเท่านั้น ไม่นานนักพวกเราก็รับรู้ถึงข่าวที่ท่านชิตมาโรจะเข้าไปภาวนาในป่าเฮว หรือคือป่าช้านั่นแหละ โดยผ่านสำนักข่าวของสองสามเณร ป่าเฮวที่ว่าเป็นที่ฝังศพของชาวบ้านละแวกนั้น ปนเปกันไปทั้งไทยใหญ่ไทยน้อยกะเหรี่ยง มันเป็นป่าสาธารณะที่รกทึบอยู่ห่างไกลจากชุมชนสัก2 กิโลเมตรเห็นจะได้ อยู่ต่ำจากสำนักลาดไปทางหมู่บ้าน บรรยากาศนั้นสุดบรรยายเงียบสงัดและร่มครึ้มในกลางวัน และมันจะเปลี่ยนเป็นวังเวงและสยองขวัญทันทีที่ความมืดย่างกรายเข้ามา ที่ริมป่าเฮวยังมีศาลาขนาดเล็กหลังหนึ่งมุงด้วยสังกะสีเก่าๆสภาพทั่วไปดูทรุดโทรมสำหรับเป็นที่ประกอบพิธีในเวลาเผาศพ ถัดออกไปเป็นที่เผาศพชนิดก่อปูนขึ้นสองข้างแล้วตั้งเผากันสดๆนั่นเอง เศษเถ้าถ่านเศษฟืนเกลื่อนกลาดอยู่ทั่วบริเวณ บ่ายแก่ๆไอหมอกและความเย็นหายไปหมดแล้ว ท่านชิตมาโรแบกกดสะพายบาทด้วยท่าทีทะมัดทะแมง เจ้าพายและเจ้าจ่อยอาสาติดตามไปเป็นเพื่อน แต่ได้รับการปฏิเสธจึงได้แค่ขนช่วยแบกกดไปส่งเท่านั้น ไอหมอกยังคงเหน็บหนาวในยามค่ำคืน ก่อนที่จะสลายกลายเป็นไอในยามสายตามกฎของความเปลี่ยนแปลง คืนนี้เป็นคืนที่3แล้วที่ท่านกระติ๊บเข้าไปพักกายทำลายกิเลสของตัวเองในป่าเฮว ท่านเขมจิตโตเล่าให้ฟังว่า คืนนั้นท่านตื่นมาเห็นท่านเจ้าสำนักเดินถือไม้เท้าก๊อกก๊อกตามทางเดินหน้ากุฏิของท่าน ซึ่งเป็นปากทางที่จะเข้าไปสู่ป่าเฮว ท่านอาจารย์สิไปใสโดยข้าหน่อย ท่านเขมาจิตโตนั่งพนมมือถาม ผมมารอรับพระหัวดื้อ ท่านเจ้าสำนักตอบเบาๆ ไผครับ เอาก็ท่านกระติ๊บนั่นแหละ บอกไม่ฟังจะมาจะมา เราห้ามก็ไม่ฟัง เข็ดจนตายวันนี้แหละทีนี้ฮึฮึ ท่านเจ้าสำนักตอบพางหัวเราะเบาๆในลำคอ ก่อนที่จะเดินไปนั่งที่ก้อนหินใต้โคนต้นจงโคป่าข้างๆกุฏิท่านเขมจิตโต ท่านเขมจิตโตหันกลับเข้ากุฏิเพื่อจะนำน้ำมาถวายท่านเจ้าสำนัก พรางนึกสงสัยจะมารับอะไรกันตอนตีสองตีสาม โอ้ย เสียงโวกเวกดังป่าแตกออกมาจากป่าเฮว ท่านเจ้าสำนักหัวเราะฮือ สักพักหลวงพี่กระติ๊บวิ่งตาเหลือกออกมาจากป่าไม่เหลือสภาพนักกรรมฐานเลย ไปรับเพื่อนท่านหน่อย ท่านเจ้าสำนักบอกกับท่านเขมจิตโต ที่หน้ากุฏิเจ้าสำนักหลวงพี่กระติ๊บนั่งพิงเสาหอบตัวโยนมองหน้ามองหลังล็อกแลกเอาผ้าเช็ดเหงื่อบนหน้าผากไปมา บนงึมงำไม่รู้ภาษาอะไรปนกันไปหมด ตามใบหน้าแขนขามีร่องรอยของหนามเล็บเหยี่ยวเป็นรอยเลือดซิบๆเต็มไปหมด มีเจ้าพายและเจ้าจ่อยคอยช่วยกันทายาแดงให้อยู่ หลังจากคลายความตกใจแล้ว ท่านชิตมาโรก็ได้เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นถวายให้ท่านเจ้าสำนักฟัง โดยมีเจ้าสองสหายคอยบีบนวดแขนขาให้ผ่อนคลาย ท่านชิตมาโรเล่าว่า เมื่อท่านไปถึงป่าเฮวก็บ่ายสามกว่าๆแล้ว ลงมือปัดกวาดทำความสะอาดรอบๆศาลาที่พักศพ ขณะที่ปัดกวาดอยู่ก็เห็นมีเด็กเล็กๆเป็นเด็กชายอายุน่าจะสัก 4-5 ปี มาวิ่งเล่นอยู่แถวๆนั้น ท่านก็เลยสงสัยอยู่ว่าเด็กอะไรมาวิ่งเล่นในที่เปลี่ยวอย่างนี้ อ๋อคงจะมากับพ่อแม่มาหาของป่าละมั้งท่านคิด เสร็จจากการปัดกวาดจัดวางบริขารต่างๆเรียบร้อยท่านว่าท่านรู้สึกเพลียมาก มันง่วงอย่างบอกไม่ถูกเลยเอนหลังจะพักผ่อนสักหน่อย แล้วค่อยลุกขึ้นมาทำกิจอย่างอื่นต่อไป ท่านว่ากำลังเคลิ้มๆจะหลับนั่นแหละไอเด็กสองคนนั่นมากระตุกปลายเท้า ท่านคิตมาโลลุกขึ้นมานั่งงงๆ เห็นเจ้าสองตัวนั่นยืนหัวเราะกิ๊กกักอยู่นอกศาลา ท่านก็ไม่ว่าอะไร ล้มตัวลงนอนต่อพอจะหลับไอ้เด็กนั่นก็มากระตุกขาอีก แล้วก็วิ่งไปยืนหัวเราะอยู่นอกศาลาตามเดิม เป็นอย่างนี้อยู่สองสามหน ทีนี้ท่านคิตมาโรเดินไปหยิบไม้เรียวแล้วทำท่าว่าถ้าเอ็งมากวนอีกข้าจะตีเอ็งนะ ท่านกระติบเล่ามาถึงตอนนี้ด้วยสีหน้าปกติแต่พวกเราเริ่มขนลุกแล้วเจ้าสองสหายคันปากยิกจะเล่าให้ท่านกระติบฟัง แต่โดนใครบางองค์เคกหัวทีหนึ่งจึงเงียบไป ท่านก็อยู่ของท่านเรื่อยๆดื่มด่ำกับธรรมชาติและความสงบของท่าน โดยปกติไม่มีเหตุการณ์อะไร เข้าคืนที่สามสักประมาณ 4-5 ทุ่ม ขณะกำลังเดินจงกรมอยู่ก็มีเสียงคนเดินตามเสียงใบไม้แห้งกอบแก๊บท่านก็หยุดฟัง ส่องไฟฉายดูก็ไม่เห็นอะไร ท่านคิดไปว่าคงเป็นสัตว์ออกหากิน ท่านชิตมาโลก็ยังนั่งต่อไปไม่สนใจ คราวนี้มีเสียงดังตุ๊บหนักๆเหมือนมีคนกระโดดลงมาจากต้นไม้ข้างๆมันใกล้จนได้ยินชัดเจนพร้อมกับกลิ่นสาบจางๆลอยมาเข้าจมูก ท่านชิตมาโลเดินส่องไฟฉายหาจนทั่วก็ไม่เห็นอะไร ท่านเล่าว่าตอนนั้นไม่สนใจเรื่องผีหรอกท่านว่ามันงมงายไม่เป็นวิทยาศาสตร์จึงไม่คิดไปทางนั้น แต่สงสัยมากกว่าว่าเป็นตัวอะไรเท่านั้น ท่านรู้สึกรำคาญเลยเอาผ้าไปชุบน้ำมาลูบเนื้อลูบตัวแล้วเข้ากดสวดมนต์ไหว้พระตามปกติ แต่ก็ได้ยินเสียงเหมือนคนเดินอยู่นอกศาลา บางทีก็เดินเข้ามาจะถึงกฎแล้วก็หยุด แต่ไม่เข้ามาใกล้กฎ บางทีลมก็หอบกลิ่นสาบจางๆเข้ามา เมื่อเปิดกฎออกส่องไฟไปก็ไม่เห็นอะไร ท่านก็ว่าหนูมันคงวิ่งหากิน กลิ่นสาบน่าจะมาจากหนูนี่เอง แล้วท่านก็จำวัดตามปกติโดยไม่สนใจเสียงและกลิ่นนั่นเลย ดึกมากแล้วความเย็นแทรกตัวผ่านผ้ากดเข้ามากระทบใบหน้า ท่านควานมือหาหมวกไหมพรมเพื่อมาสวม ท่ามกลางแสงดาวที่สาดส่องอยู่ภายนอกห่างจากกฎที่ท่านนอนออกไปสัก 2-3 วา เห็นมีเงาคนนั่งห่มผ้าคลุมหัวเหมือนคนกำลังหนาว ท่านชิตมาโรลุกขึ้นนั่งแล้วถามออกไป นั่นใคร เงียบ แต่แล้วจู่ๆก็มีลมพัดสู้เข้ามาท่านว่าทีนี้กลิ่นสาบมันรุนแรงมากจนเกือบทนไม่ไหว ท่านจึงถามไปอีกว่า คิงเป็นไผจะได้มานั่งอยู่นี่ ท่านชิตมาโรเปลี่ยนเป็นภาษาเหนือแบบงูงูปาปาเพื่อคนฟังไม่เข้าใจคำถาม เงียบเช่นเคยแต่กลิ่นยังคงลอยอบอวนอยู่ทั่วบริเวณ ท่านชิตมาโรคว้าไฟฉายเปิดผ้ากดออกชะโงกหน้าออกไปเพื่อจะถามไถ่ให้ชัดเจน เมื่อแสงไฟตกกระทบหน้าแขกยามวิกาล คิงล่ะเป็นไผ มาอาหยัง เสียงแหบๆเป็นเสียงถามกลับจากร่างตะคุ่มนั่น จากแสงไฟท่านชิตมาโรมองเห็นชัดเจนถึงใบหน้าของคนที่กำลังเน่าเฟะ จนบางส่วนไหลย้อยลงมาที่คอเห็นกะโหลกและดวงตาขาวโพลง ท่านชิตมาโรผะหงายไปข้างหลังไฟฉายหลุดจากมือทับมุ้งกดขาดลงมา ท่านดิ้นออกมาจากผ้ากดที่คลุมตัวอยู่ คราวนี้เจ้าร่างนั้นกระโดดทีเดียวขึ้นไปห้อยคือไปมา ก่อนที่จะหล่นตุ๊บลงมาที่พื้นโดยที่หัวขนาดบาทพระกิ้งหลุนๆเข้ามาหา ท่านว่าท่านตกใจสุดขีด แวบหนึ่งในความคิด ท่านนึกถึงท่านเจ้าสำนักก่อนที่จะเตะโคมเจ้าหัวนั่นปลิวออกไปนอกศาลาพร้อมกับเสียงร้องโอย จากนั้นท่านก็วิ่งสุดชีวิตท่านว่าท่านจำได้แค่นี้มามีสติก็ตอนสามเณรเอาน้ำมาลูบตัวให้ท่านที่หน้ากุฏิท่านเจ้าอาวาสนี่แหละ2 ปีต่อมาพวกเรามีคิตมาโรและท่านเขมจิตโตก็ได้รับจดหมายจากท่านเจ้าสำนักให้ขึ้นมาช่วยงานเผาศพด้วย 6 โมงเย็นกว่าๆรถ2 แถวมาส่งเราตรงปากทางเข้าสำนัก เราช่วยกันขนของเข้านั่งพักที่ศาลาข้างทางเพื่อคลายความเมื่อยล้า ปรึกษากันว่าคงต้องเดินกันละงานนี้ ค่ำๆอย่างนี้จะหารถที่ไหน ท่านคิดมาโรบอกกิ๊บๆหรอกทางแค่นี้สำหรับนักท่องไพรอย่างพวกเรา ก่อนที่พวกเราจะออกเดินก็สังเกตเห็นหญิงวัยกลางคนมากับเด็กชาย2 คนผ่านหน้าพวกเราไป มุ่งไปทางที่พวกเราจะไป เนื่องจากอากาศกำลังเข้าใต้เข้าไฟจึงทำให้มองเห็นหน้าไม่ชัดนัก มีแต่ท่านชิตมาโรเท่านั้นที่ขมวดคิ้วเหมือนคุ้นคิดอะไรบางอย่าง พากันเดินมาได้สักพักก็เห็นสามแม่ลูกเดินนำหน้าเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มอยู่ข้างหน้า ท่านเขมจิตโตสะกิดถามเบาๆ ท่านสามแม่ลูกนั่นล่วงหน้ามาก่อนเราตั้งนานทำไมยังมาเดินอยู่ข้างหน้าเราแค่นี้ ไอ้หนูนั่นน่ะมันแวะขี้มั้งท่านชิตมาโรตอบแบบขำๆ ถึงสำนักพวกเราก็เก็บบริขารเรียบร้อยอาบน้ำอาบท่าเสร็จจึงเข้าไปกราบท่านเจ้าสำนัก พวกท่านนี่ทำไมพากันมาชักช้าจัง มัวแต่คุยกันโฉงเฉงดูดยากันให้คุ้งไปหมดเหม็นเมื่อถึงนี่ โยมเขาอุตส่าห์ไปรอรับตั้งแต่5 โมงแล้วแย่จริง ยังไม่ทันขึ้นกุฏิเลยก็โดนตำหนิเข้าให้แล้ว มามาขึ้นมาโอ้ยเฮาคิดฮอดพวกท่านหลาย ท่านเจ้าสำนักทักทายอย่างอารมณ์ดี ก่อนหน้าที่ท่านชิตมาโรจะทำป่าเฮวแตกปีหนึ่ง ฤดูฝนปีนั้นมีครอบครัวชาวกะเหรี่ยง มาอาศัยทำงานรับจ้างในหมู่บ้านได้เข้าไปหาเห็ดในป่ามากินกันถูกหามส่งโรงพยาบาลทั้งครอบครัว ในยามค่ำคืนสมัยนั้นกว่าจะหารถลาเข้าเมืองเป็นเรื่องลำบาก ฝ่ายสามีหัวหน้าครอบครัวหมอล้างท้องทัน ส่วนเมียและลูกน้อย2 คนวัย4 และ 5 ปีตามลำดับ จนปัญญาของหมอ ศพจึงถูกวางไว้ข้างๆศาลาในป่าเหวนั่นเอง เมื่อความพร้อมของพี่น้องจึงค่อยทำพิธีเผากันภายหลัง และนี่แหละคือสาเหตุที่พวกเราได้รับจดหมาย พวกเรารวบรวมปัจจัยเท่าที่พอมีติดก้นย่ามฝากโยมให้ไปซื้อผ้าห่มขนมและของเล่น มาทำบุญอุทิศให้แก่ผู้ตาย เจ้าผายและเจ้าจ่อยต่างโตขึ้นมากจะเป็นหนุ่มแล้ว เจ้าผายหันไปเอาดีทางศึกษา ตอนนี้ที่ข่าวว่าใกล้จะเป็นพระมหาแล้ว ส่วนเจ้าจ่อยชอบไปทางธุดงค์จึงอยู่รับใช้อาจารย์ที่สำนักเพื่อฝึกปรือวิชาต่อไป วันเดินทางกลับคิตมาโรเข้ามาสะกิดแขน ผมจำ3 คนแม่ลูกนั่นได้แล้ว ไอ้เด็กเปรตนั่นหลอกผมจนนาทีสุดท้ายเลย ใครมารับเราท่านเจ้าสำนักรู้เรื่องต่างๆได้อย่างไร พวกเราก็เคยสงสัย เจ้าจ่อยเป็นคนเอ่ยปากถามเป็นคนแรกคำตอบคือไม้เท้าเคาะโป๊กทีหนึ่งจนเจ้าจ่อยถอยหลังแทบไม่ทัน ใครอยากรู้ลองสืบดูว่าแถวดอยกองข้าวมีพระวัยกลางคนผอมชื่อจ่อยบ้างหรือเปล่า